YouTube เรานี่มันเขาบอกว่ามันหวังผลได้จริงไหม รอดูกันเลย เทคโนโลยีใหม่เทคโนโลยีไหนที่เป็นประโยชน์กับคนไข้นะครับ คุ้มค่าได้มาตรฐานที่ระดับสากลนะครับ The RITZ Clinic ไม่พลาด รอบนี้ไหนลองดูซิ YouTube MhorRitz มันขนาดไหนนะฮะ ฉันลองแจกโค้ดส่วนลดเล่นๆนะ ตามนี้ นี่คือเริ่มเบอร์ใช่ไหมอ่ะ
อันนี้คือนั่งทำสไลด์ที่จะ present วันนี้เหรอคะ
ใช่จ้ะ <laughs> ไม่ทำมาแล้วตั้งแต่บ้านแล้วแต่ว่าเติมข้อมูลในสไลด์นิดหน่อยเพื่อแบบว่าความแบบนะที่สุดของการบรรยายในวันนี้
perfect ที่สุดจนกระทั่งสุดท้าย
ใช่เรามันเป็นพวกเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ ซึ่งวันนี้อยู่ที่โรงแรมเรดิสันบลูซึ่งคนที่เราอ่ะขึ้นด้วยวันนี้เป็นอาจารย์ที่เป็นตัวพ่อตัวแม่ของวงการผิวหนังอ่ะเข้าใจปะคือเอาง่ายๆพูดชื่ออาจารย์สองท่านไปในวงการนี้ทุกคนต้องรู้จักคือคนทั่วไปก็คงรู้จักบ้างแต่ในวงการหมอผิวหนังเนี่ย number one คุณพ่อคุณแม่เลยปะปีหมามีมาเองเลยวันนี้ <laughs> ลูกชายคนนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุด <laughs> วันนี้ไม่ได้เป็นคนบรรยายเรื่องของความรู้ เพราะว่าจะเป็น part ให้ปะปีหมามีเขาบรรยาย ใช่เราเรียกว่ามันเป็น moderator คือถ้าเกิดเป็นงานอีเวนต์ทั่วไปเขาจะเรียก MC แต่ว่าในวงการแพทย์หรืองานบรรยายวิชาการเนี่ยเขาจะไม่เรียกหมอว่า MC
มันก็อะไรอยู่เนาะ
มันเป็น MC ไม่ได้มันกระไรอยู่ เขาก็เลยเรียกว่าเป็น moderator moderator คือเป็นผู้ที่จะช่วยส่งเสริมการถ่ายทอดการบรรยายพวกนี้ เช่นจะเป็นคนที่เกริ่นนำอาจารย์ให้ เป็นคนที่ wrap up ประเด็น เป็นคนที่ยิงคำถาม เป็นคนที่เชื่อมโยงระหว่างตัว speaker แล้วก็ผู้ฟัง หน้าที่มันแอบคล้ายๆ MC ถูกไหมแต่เรียก MC กับหมอไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเรียกว่า moderator ในงานบรรยายส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างนี้อยู่แล้ว จะมี speaker และ moderator ออกมาคู่กัน เธอเขย่าคือจะต้องทาใช่ไหม
อ๋อโอเค
อ๋อ ช่างเขย่าแล้วมันจะ
เอาย่างเอาย่าง
ไม่เราทาได้แล้วก็ถ่ายไปได้ด้วยเราหนึ่งคือทำสไลด์สองคือแต่งหน้าสามคือทำผมแล้วก็ถ่าย YouTube จ้ะ ทำได้ทุกอย่างรวมกันใช่ไหมพี่ซาเนาะ <laughs> นี่ช่างคู่ใจนะจ๊ะ ตั้งแต่สมัย 10 ปีที่แล้ว 14 ปีเดอะสตาร์ยุคแรกจ้ะแล้วก็จากนั้นก็หลุดจากวงโคจรกันไปเพราะว่านี่ออกมาเป็นหมอจ้ะแต่พี่พุทธาเขาก็ยังอยู่ในวงโคจรวงการบันเทิงอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เพิ่งโคจรกลับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบ
เปลี่ยนไปเยอะไหมคะพี่
ไม่เปลี่ยนเลย เด็กยังไงเด็กอย่างนั้น
ดีเหมือนเดิม อุ้ย
เดี๋ยวยัดตังค์ให้หน่อยนะ
จ้านั่นไงชอบอะการมาถ่าย vlog ของเราเนี่ยช่างหน้าช่างผมเราคือทุกคนมีมุกพร้อมลง YouTube เต็มที่สู้กล้องสุดฤทธิ์แต่ว่าตอนนี้หันหลังให้กล้องแล้วนะหลบหน้าหรือเปล่าหนีหนี้ใครหรือเปล่าหรืออะไรไม่ใช่ใช่ไหม
ดูกระจกหน่อยค่ะ
ดูกันจ้า
เป็นเรื่องเลย
เปลี่ยนเรื่องให้เหรอซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านยังไม่มาอาจารย์เขาคือแบบ professional ไงเขาคือมาถึงเขาขึ้นเลยเรามันแบบยังมือใหม่
มาถึง
newbie อยู่ใดๆก็คือต้องหนึ่งคือหน้าผมจ้ะแล้วก็สไลด์จ้ะยังไม่เสร็จจ้ะซึ่งเธอจะคุยอีกนานไหมฉันสไลด์ยังไม่เสร็จจริงๆ
แล้วค่ะพอแล้ว
หน้าผมชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมสไลด์เรียบร้อยแล้วก็มีการ run through ตัวสไลด์บนเวทีไปเรียบร้อยแล้วจ้ะเธอแต่สิ่งที่ฉันอยากจะโชว์จ้ะคืออันนี้จ้ะ <laughs> หนามากกูงงมากเตรียมสคริปต์มาซะหนาเชียวคือจริงๆมันปนกันมันเป็นสคริปต์ของ MC ด้วยฉันก็จะไปเลือกออกว่าอันไหนไม่เกี่ยวกับฉันฉันก็จะไปตัดออกจ้ะวันนี้ฉันไม่กังวลหรอกกับสคริปต์ที่ฉันเตรียมมาเอง <laughs> ฉันกังวลแต่นี้ กับที่เขาเขียนให้จ้ะมันไม่เป็นตัวของตัวเองจ้ะยิ่งความเป็นทางการนะจ๊ะก็คือ
ยิ่งพูดให้ตรงสคริปต์อะ
ใช่ไม่ได้ไม่มีทางตรงสคริปต์จ้ะไปเที่ยวก็
ไม่มี
no plan จ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงานจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วใดๆน่าจะพร้อมแล้วนะครับวันนี้ก็รถติดมากนะครับกว่าทุกคนจะมาถึงกันแล้วก็เลยเหมือนเลื่อนเวลาเริ่มงานรอนะครับซึ่งก็ตอนนี้มาพร้อมแล้วนะครับทั้งนี่ทั้งอาจารย์วรพงษ์มาแล้วเหมือนกันแล้วก็อาจารย์วิไลมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทุกอย่างพร้อมอุปกรณ์พร้อม headset ติดแล้วนะครับสคริปต์พร้อมชุดพร้อมโอเคงั้นก็เดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาในงานแล้วก็เดี๋ยวก็เริ่มงานกันไปครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ คุณหมอฤทธิ์นายแพทย์เรืองฤทธิ์สิริพานิชครับ ขอเสียงปรบมือด้วย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ยคุณหน้าคุณตาหลายคนเลยสวัสดีนะครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับต้องขอขอบคุณทาง BTL มากเลยนะครับที่ให้เกียรตินะครับเชิญแล้วก็มาให้เป็น speaker เป็น moderator ในวันนี้นะครับก็จริงๆตื่นเต้นนะวันนี้เพราะว่าเป็นงานแรกนะที่เป็น moderator แบบเต็มตัวนะครับเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวชูนะครับของเครื่อง exion นี่เลยนะครับ การทำงานของเขาเนี่ยมัน ถามว่าเหมือนกับเครื่อง Fractional RF ทั่วๆไปไหมนะครับอันนี้ต้องให้อาจารย์วรพงศ์มาเป็นคนตอบนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยที่รู้จักเครื่องนี้แล้วก็สนใจเครื่องนี้เพราะว่าเทคโนโลยี AI ที่มีในเครื่องของเขานะครับตัว pin ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด36 pin ด้วยกันนะครับเข็มนะครับที่ปล่อยลงไปในผิวหนังของเรานะครับจะถูกมีตัว AI นะครับในการคำนวณพลังงานในการปล่อยแต่ละจุดเรียกว่าเป็น AI Pulse Control นะครับจากนั้นเนี่ยแต่ละ pin นะครับที่อยู่ในผิวของเราเนี่ยจะมีการ control พลังงานนะครับที่ independent นะครับก็คือเป็นอิสระกันนะครับแต่ละ pin จะปล่อยพลังงานออกมาไม่เท่ากันนะครับตามระบบ AI ที่จะช่วยเราทำงานนะครับก็คือตัวเข็มจริงๆเนี่ยจะมีขนาดทั้งหมด 4 มิลลิเมตรนะครับที่จะสอดเข้าไปอยู่ในผิวของเรานะครับแต่ด้วย extended mode เนี่ยนะครับจะทำให้พลังงานนะครับของ monopolar RF นะครับลงไปได้ลึกขึ้นดูว่าตัว exion Microneedle เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะครับ Simultaneous RF นะครับมาคู่กับ Targeted Ultrasound นะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ปล่อยคลื่นพลังงานไปตัว HA ในผิวหนังของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับหัวที่3นะครับก็คือ Exion Body นะครับนะฮะการทำงานเนี่ยจะแอบคล้ายๆกับตัว Exion Face นะครับแต่ถ้าเกิดเราปิดโหมด Cooling นะครับตัวพลังงานจะอยู่ตื้นมากขึ้นอยู่ที่ชั้น Dermis นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการที่จะ improve skin laxity ได้ดีขึ้นนะครับความพิเศษของเขาก็คือสามารถปล่อยพลังงานออกมาได้ 360 องศานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องนะครับที่มีการสามารถทำการรักษาได้เร็วที่สุดนะครับในตลาดทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นทั้งหมด 4 หัว Applicator นะครับของตัว Exion นะครับการรักษานะครับเรียกได้ว่าเป็นหัวจรดเท้านะครับแล้วก็สามารถรักษาได้ถึง 23 area ของร่างกายนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมี clinical study ใหม่นะครับอย่างที่บอกไปคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับไม่เคยตกเทรนด์นะครับเครื่องอะไรมาใหม่ เทคโนโลยีอะไรมาใหม่นะครับประเทศไทยเราต้องได้ทำ paper แล้วก็ได้ทำ clinical trial นะครับซึ่งนะครับลำดับถัดไปนะครับก็อาจารย์วรพงศ์พร้อมแล้วใช่ไหมครับก็จะเข้าสู่session ของตัว Exion นะครับตัว fractional microneedling RF นะครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์วรพงศ์ด้วยครับ
คุณหมอฤทธิ์นะครับ ซึ่งกล่าวนำถึงผลิตภัณฑ์ Exion ทั้ง 4 หัวไปอย่างเรียบร้อยนะครับทำให้ผมประหยัดเวลาไปอีกเยอะ 100%ข้อดีของมันก็คือตัวเลเซอร์เนี่ย ablate ผิวหนังไป เมื่อพูดถึง fractional RF หรือ fractional resurfacing นะครับ
ทีนี้นะครับเราก็จะไปสู่กันต่ออีก applicator หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับของ Exion นะครับ
สวัสดีทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ร่วมกับ Targeted Ultrasound นะคะ เรายังให้คำตอบยากมากแล้วในกลุ่มหนึ่ง พุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลยเห็นไหมคะความชุ่มชื้นขึ้นจริงๆใช้เดลฟินวัดนะคะ นะคะซึ่งแก้มขวาพุ่งปรี๊ดกว่าแก้มซ้าย เพราะขับรถด้านขวา
ตรงนี้แล้วน่าจะช่วยตอบคำถามให้เราเคลียร์ที่สุดในวันนี้นะครับงั้นเดี๋ยวลิศขออนุญาตถามเองก่อนแล้วกันครับอาจารย์
บริเวณ จุดซ่อนเร้นของผู้หญิง vaginal tightening
แต่ที่แน่ๆคือหลังจากที่เราเริ่มติดตามคน
เสริมอาจารย์นิดนึงครับ ตัวเครื่อง Exion เนี่ย ตัว Face Applicator นะฮะเขาจะมีตัว Real Time Monitoring อุณหภูมิ ก็คือสามารถมองเห็นอุณหภูมิในขณะที่เราทำหัตถการได้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ทำให้ผู้ให้บริการอย่างเราเนี่ยอุ่นใจว่าอุณหภูมิที่ส่งมอบให้กับคนไข้ไม่เยอะเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปจนคนไข้ไม่เห็นผล ถูกไหมครับอาจารย์ มีใครมีคำถามอีกอยู่ไหมครับ
10 cc นะครับ แต่ถ้าเทคนิคที่ใช้การฉีดเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันต้องมี
สุดท้ายแล้วทฤษฎีนี้เนี่ยมันใช้ได้จริงหรือไม่ หรือว่ามันจะใช้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆก็เป็นคำถามแรกเลยตั้งแต่ตัวเองเปิดใจมารู้จักกับ Exion ว่าเอ๊ะมันจริงๆเหรอ HA เนี่ยมันเอ๊ะอุณหภูมิเท่านี้มันได้จริงๆเหรอนะครับ ซึ่งก็ยังไงก็ส่วนตัวก็ยังติดตามต่อไปอยู่นะครับ แต่วันนี้ก็ยังก็ขอซื้อไอเดียของ Exion อาจารย์ครับ ได้เลยครับอาจารย์
ไม่อันนี้ไม่ได้คำ
ก็คิด ว่าแต่ถามว่าอยู่นานเท่าไหร่คงจะตามต่อไปนะคะคิดว่า
แล้วก็อยู่ในมือคุณหมอฤทธิ์ นะครับ จะต้องอีกสักหนึ่งนาที รวมไปถึงอยากที่จะมา บอกเล่าเรื่องราว
ที่ไม่ของกันมึง
แพทย์เหรอคะไม่ได้แจกเครื่องมือแพทย์
ไม่แจกมือแพทย์แจกลาบูบูซึ่งฉันอยากมีชื่อฉันอยู่ในกล่องมากแต่ว่าฉันไม่มีแต่ว่าคุณหมอได้ไม่เป็นไรฉันจะใช้เงินซื้อฉันจะเอาซื้อต่อ
แจกลาบูบู 2,300
ใช่ฮะ2,300หรอ
ตัวละ2,300
เดี๋ยวยังไม่เล่นก็ได้ ยังเลยเก็บไว้ก่อน จบงานแล้วจริงๆเป็นครั้งแรกนะที่ได้มาร่วมงานกับทั้งอาจารย์วรพงศ์แล้วก็อาจารย์วิไลพบเจออาจารย์ตามงานต่างๆอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เป็นเต็มรูปแบบที่เป็น moderator ให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับทางงานก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแหละหวังว่าจะ facilitate ความรู้ให้กับคนในงานได้ดีระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำเต็มที่จ้ะไม่กดดันแล้วจ้ะตอนนี้เพราะว่าฉันยังไม่กินข้าวเลยจ้ะตั้งแต่เช้า อะไรนะ
ไก่นะ
เกี๊ยวกุ้งเหรออ๋อแพ้กุ้ง เกี๊ยวหมูนะโอเคอุ้ยเกือบแล้ว anaphylaxis เนี่ยบริษัทบอกว่าเตรียมอาหารพิเศษให้คุณหมอด้วยนะคะเกี๊ยวกุ้ง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือเดี๋ยวทำคอนเทนต์ของคลินิกแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันกับคุณหมอว่าคุณหมอเดลิสคลินิกมาด้วยวันนี้มานั่งให้กำลังใจนั่งฟังด้วยเทคโนโลยีใหม่เทคโนโลยีไหนที่เป็นประโยชน์กับคนไข้นะครับคุ้มค่าได้มาตรฐานที่ระดับสากลนะครับเดลิสคลินิกไม่พลาดรวมถึง exion แล้วก็ Emface นี่ด้วยนะครับฉันต้องแจกโค้ดส่วนลดดีไหม
วัดกันไปเลยเพราะว่าหน้าสาขาบอกว่าล่าสุดอะลูกค้า Emface มาจากช่อง
ทำไม
YouTube MhorRitz หมดเลยนี่ก็เลยรู้สึกว่าวัดไม่ได้ก็ถ้าเกิดมีโค้ดรู้เลย
เพราะว่าตอนนั้นเราลงคลิป Emface ไปก่อนหน้านี้เพราะเธอเอาจริงๆเวลาฉันก็เป็นเหมือนทุกคนที่ฉันสงสัยว่าเครื่องมันจะแบบได้ผลจริงไหมฉันก็อยากพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยฉันก็อยากลองใช่ไหม
ใช่
ทำไปปุ๊บลูกค้าก็คือตามไปตำใช่ไหมอ่ะ รอบนี้อ่ะไหนลองดูซิ YouTube MhorRitz มันขนาดไหนนะฮะฉันลองแจกโค้ดส่วนลดเล่นๆนะตามนี้ ปึ๊บแล้วก็เอาไปแจ้งที่หน้าสาขา The RITZ Clinic ดูแล้วลองดูกันว่า YouTube เรานี่มันเขาบอกว่ามันหวังผลได้จริงไหมรอดูกันเลยอย่างน้อยนะเธอไม่ต้องซื้อก็ได้เธอเอาเข้าไปถามหน่อยให้ทีมงาน YouTube เรามีกำลังใจ <laughs> ให้รู้สึกว่า KPI มันขึ้นว่าแบบเนี่ยลงคลิปไปแล้วคนตามไปตามกันเยอะนะลองดูนะถือว่าช่วยกัน เนาะหรือไม่ก็แบบเธอก็เม้นใต้คลิปเงี้ยน่าสนใจมากน่าสนใจมากเลยค่ะอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยไป
ทำเป็นแกล้ง
ทำเป็นแกล้งๆให้หน่อยเนาะจะได้แบบเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะอ่ะโอเคอ่ะเขารอถ่ายรูปจ้ะเขาตาเขาขวางเขาตาขวางแล้วจ้ะเสร็จแล้วจ้ะอ่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับบ๊ายบายครับ
ยาวนะยาวไว้นะ